งัดแล้วครับผมพี่น้อง
สวัสดีครับมาหอดปลาหอดดงแล้วครับ
โอ้ยสองมือนี่
โอ้ เห็ดปวกพี่น้อง เสาร์ของวันที่สิบห้าตุลาคมนะครับ
เอา รถมา รถมาแล้วพี่น้องพี่น้อง โอ้
เป็นไงครับพี่น้องครับ
นี่อ๋ออ๋อแล้วมั้ยเอากระตาเออ
พี่น้องครับ
เดี๋ยวปล่อยปล่อยปล่อยดึงครับ เอาให้
โอ้
โอ
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย้โอ้ย
ย
ดอกน้อยมันก็มีละ ดอกตูมมา โอ้ดอกตูมละ
อืม
โอ้สิบ่มีอยู่เหรอ
ปาด ดึงเอาบ่บอยดึงเอา
ดึงเอาด้วย ดึงเอา โอ้ยบ่เบิ่งกล่องเจ้าของพี่น้องเอ้ย
คุณนะครับ
ฮอดบ่เห็นฮอดเห็ด
ออกแบบหลายเลยครับพี่น้องครับ
โอ้ย ดอกงามเลยเนาะ
บ่าวบอยโทรมาบ่าวดินอัน
เฮ็ดปอกคาดอมันบ่
ไอ้ดินว่าเฮ็ดปวกมาล่ะ
แม่น
เฮ็ดปอกคาดอมันบ่
พุ่นพุ่นพุ่นเอาทางใดก่อนดอกงาม ดอกงามเลยพี่น้อง
มันขึ้นในในปลาหนาม โอ้โห
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ดอกหักเบิดละ
งัดงัดงัดตาสาง
โจมือสั่น
ค่อยๆเก็บครับผมพี่น้องครับมึงปริญญาตแล้วครับผม
ว้า
เพิ่น
ทิศทางเด้อจ้ะ
ติดทาง
พี่น้อง
ติดทางนี่อยู่พี่น้อง
ติดทางก็ติดทางคักทางแน่
บ่มีจังใดจ้ะ ทิศทางกับทิศเถียงพร้อมจ้ะ
ครับผมติดทางติดเถียงเพิ่นบ่
เบิ่งกันยาวๆเลยครับพี่น้อง ตอนเช้าๆครับมื้อนี้
เกิดอีกแล้วเนาะทุกวันที่สิบ่เกิดละ
แม่น
อ้ายเพราะว่าดงสูบรูปออกอยู่บ่จักอ้าย
ดินแห้งแล้วเด้ ออกโพด
โอ้ย รอบใหม่ได้ครับนี่ออกรอบใหม่ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะมาเลาะเบิ่งดอนผู้ตาย
ที่สีละว่านั่นเฮ็ดเขาเจ้าได้เฮ็ดนะไปเบิ่งแน่เพิ่นว่า
แม่นแม่สีก็ได้เด้แม่สีโทรมาบ่หันเลย
บังสร้างมันต่อเก็บ
นั่นน่ะยังอีกหนึ่ง
นั่นไอ้โจดอกนี้
นั่นน่ะ
ดอกที่สวยที่พี่น้อง
อืมครับ
อืม
อย่าไปทางคนเด้อ
กล่อง
อย่าไปทางคน
เอา
เก็บดอกตูมครับ
โอ้
ดอกเข้มๆมันบอก
ดอกดอกคุณน้องเอ้ยครับคุณครับหมานแล้วหมานแล้วหมานแล้วเจ้าปู่เจ้าย่าเพิ่นให้ครับ
ดึงเลยเด้
ดึงเมฆดึงดึงเอากระตามาใกล้ๆบ้าบอย โอ้ย ใจเต้นตึบๆมันอยู่ข้างทางพี่น้อง
ดึงซอยกัน ดึงซอยกันดึงซอยกัน
อยู่ข้างทางครับ
ดึงไปด้านท้ายนั่น
ดอกงามงามพี่น้อง
พี่โจเป็นผู้งัดเด้อเดี๋ยวมือนี้
กำลังบาน กำแข็งดีปานยังครับพี่น้อง
นี่เอาไปอีกเนี่ยเออ งามงามไม่เก็บใจกันครับมันได้แล้วไว้พี่น้อง
ครับผม โอ้
อยู่แหงอยู่ข้างๆวะติ
แล้วตรงไหน
ตรงนี้เด้
พี่ต้อง
ดอกงามเลยพี่น้องครับ
นี่แต่มือกล่อง
เก็บน้องเมฆเก็บ
แม่น้ำ
อืม
ที่งัดหายดอก ดอกนี่ดอก อ๋อเขาบริกดกล่องมัน
จบแล้ว
จบเลย พี่น้อง นี่งัด
ดึงเมฆดึง อย่าปากเองมันยังอยู่ข้างทาง
จะปากพี่น้อง
อย่าปาก
มันจะปาก
เงียบเงียบ
เอาน้องเอกหาน้ำมาใส่
มาโจเก็บเก็บ
ดูนะ
อาจารย์อู้ดอกกำกำลังพอดีเลยเนาะเบาโจ
อืม
บ่ได้บานแห้งพี่น้อง
เอากระตามมา
พอดีพอดี
ดูนะไม่จะดอกงามแม่ โอ้ยไปเห็นไหนมาเห็น
โอ้
ขาวเปิ้นเบิ่นบ่
ย
ขาวเปิ้นเปิ้นแล้ว
ออกหมูบักใหญ่เลยพี่น้องคุณ
โอ้ ย คุณออกไปหอดเทิงเทิงคนจ้ะ
คุณ อันนี้ดึงขึ้นมั้ง
อุ้ยโจลงลงลง
คุณทั้งเทิงคุณบักลายนึงคุณคุณ
ระวังระวัง
เฮ็ดดอกยังไง
อย่าปากแข็ง
โอ้ย โอ้ยพี่น้องตามมา
น้ำอันอุ้มกระร้องฟอง พี่น้อง
โอ้ตาย จะหลุดดอก อ่ะ
ดอกงามๆเลยครับพี่น้องครับ
ดอกพุดโอ้ ของเขี่ย ห่วย ของเขี่ยใหม่พี่น้องของ
ขึ้นมาสากว่านี้อีกชั่วโมงหนึ่งกับ
บานเนาะ
สลาค่ะ
สลาค่ะ
ป๊าดพี่น้อง
โอ้
ฟังนี่แห้งหลายครับ
ย
เปิดออกพี่น้อง
คุณนะ ขาวจูนจูน
หางปลาออกขาวจุนพุน
หมดแล้วบ่ขึ้นไปหอดขึ้นเลย มันจะขึ้นหมองว่าหก
อืม
คิดอย่างนี้ดึงดึง
พี่น้องคิด
น้ำบ่
นี่ขั้นขั้นอีกจังน้อยมันจะเป็นแบบนี้ไอ้โจเนาะ
อืม มันสิสลาบาทแล้ว หมู่บ้านเพิ่นกับบ่มีใครเห็น
หวานนี่ก็สิสูง
แม่น
พี่ พี่
เอาบริหาย โอ้ยเห็นยัง
บาด
งานเปลี่ยนเสียง
เฮ็ดปวกบ่นี่
พี่น้อง หลาย
เอาข้างหน้านี่ออกก่อน
คักหลายแน่
เมฆเดียวเมฆ หมวกไฟเดียกับมีพี่น้องครับ
อุ้ย กำลังจะเก็บ อันนี้อันนี้ยังตัวนี้
ดอกกำลังบานกำลังงามพี่น้องบ่เปื่อยบ่หยังดอกยังดีๆอยู่ครับ
ยังบ่ทันได้ยังบ่ทันได้ เออดอกกำลังงามงาม
มาเด้อแม่แม่เอฟ
ตกใส่
ซีครับมาเก็บ
ก็อยู่ฝนบ่ตกใส่
มาเก็บเห็ดน้ำเบาดินเบาบอยเบาโจนะครับ
โอ้ยนี่ โอ้ยนี่
โอ้ยปวด
เนาะ
งามเลยพี่น้องครับ ปาดพี่น้อง
อืม เต็มเสียง
แบบคักแบบแน่ครับ
เก็บไปเด้อ
บานมือเศร้านี่แหละพี่น้องผม้
โอ
บานมือเศร้านี่ครับบานมือเศร้านี่
สดสดใหม่ๆได้ครับ มืออื่นเลขออกพี่น้อง
อ่ะไอโจไอโจขอทางไหนก่อนก็ได้
เช้าวันที่สิบห้าตุลาคมครับ
เอาเอาเลย
มึง งม เอาเห็ด
ย้ำเข้าไป
ออกแบบหลายออกแบบบริเวณกว้างเลยครับ
เซียนเซียน
คุณนะ
เรียนยังไหวเลยบ่
ไอโจเซียน
โอ้ยเบาดินกับเบาโจไปยกสะดวงเบาบอยโทรหาว่าครับออกเห็ดปวกฟาวเลียนไปยกหอดสะดวงครับพี่น้อง
อือหือ
อ่ะ นี่
เพราะมันบ่ค่อยได้ปลาครับมื้อนี้
นี่นี่นี่ดอกตูม
พี่น้องมึงเนี่ย
ต้องคุณก่อนบ่
เดี๋ยวตัวนี้ก่อนก็ได้
เอาต้องคุณไอายครับ
อ้าว
นี่คือที่ขาไม่ทาง
เก็บเลยเก็บเลย สวยงามสวยงาม
ดอกพวกแกงพอดีแกงพี่น้อง
แกงเส้นน้ำมันส้ม
ถ้ามื้ออื่นนี่ มาบ่ทันนี่มันมันเปื่อย
ไว้มือเลี้ยงนี่แล้ว
แต่ ฝนตกใส่
บายนี่
ดอกงามค่ะ
เก็บแม่
เอาหนึ่ง
นั่นน่ะ ดอกงามเลยครับ
โอ้เดี๋ยว
นี่ขามัน
อุ้ยตกใจหมด
เก็บ ตะพุงหันเลย
เก็บเนี่ยเก็บ มันอยู่ติดถนนครับ
หรือเปล่าเนี่ย
ฝ่าฟังดังดาบ
นะ
เบิดแล้วบ่ มันมันเหลือฟังทั้งผลมา
อื มครับพี่น้องครับนะครับ
เราฟังทางไหน
มันออกล่าไปหมองสลาใหม่
คุณอ่ะโจญี่ปุ่น
เก็บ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 พี่น้องเก็บ
เนี่ยเขียนมางัด
น้องเอกเก็บเก็บ
เขียนมางัดนี่ นี่นี่ เดี๋ยวมันก็ได้อย่างนี้ สุดแล้วสุดครับ นักล่าสมบัติ กดเบื้องดอกตุ่มๆมันเลย นี่ เพราะว่าเราเจออยู่นะดอกตูมมัน
โอ้ นี่ดิอันนี้ดอกนึง จุ่มน้ำหนูเมฆก่อน เอาไม้ออกเนี่ย
นี่ออก
ทางงัด
อืม
มันเป็นหากใหม่ หากอันยูค่ามันด้วยงาบ่ขึ้น พวกคอดอครับ มา
อืม
สวยๆเลยครับ โอ
ดอก้ตูมดอกตูมตรูมนะ
ดอกจุ่มก็มีดอกกันก็มีครับพี่น้องครับ
เก็บไหมแม่
ปาด
มือใหม่
อู้ได้ดอกบักไงหนึ่ง
โอ้โหดอกไง
อืด
เอาเก็บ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  พัดคือดอกงามแท้
นี่นี่นี่มาตัว เอาหัก
อันนี้เอาก่อน
สวยงามตามท้องเรื่องครับพี่น้องครับ
เอ้าทั้งดอก
พี่น้องครับคุณน่ะ
น้อง
คุณดอกงามๆเลยครับคุณบ้าบอยเหยียบเหยียบ
เห็นอยู่เห็นอยู่
ไปเด้อ
เออพอจะฟังกัน
แต่ตำรวจ ทางโตตรงโต
แค่ดีมันสิยางเลาะเบิ่ง มาอีกแล้ว
ว้ายอีกแล้ว
เก็บเก็บพี่น้องเก็บ
รถมาอีกแล้วพี่น้องของแท้หรือเปล่า
โอ้ยของแท้เลยแน่นอน
เอาเอาไอ้ตัวอันนี้ครับ เก็บน้ำห่อแท้แล้วเนี่ย
แม่
เก็บเห็ด
เห็ดเห็ด มามาเก็บเห็ดปวก
เก็บเห็ดปวก
เอาไม่ตา
นี่นี่ สองดอก
แม่ตา
อ่ะ
นี่ดอกนึง เห็ดปวกออก
ครับ นะพี่พี่
ไอ้สัก ใครแน่เราบอกครับไอ้ นี่ครับ
ครับ เก็บเห็ดเก็บเห็ด
โอ้ย
ใครแน่ล่ะบอกครับไอ้
นี่นี่
คุณคุณคุณ
ดึง
บ่ตั้งมาเบิง
ตั้งมาเบิ่งครับ ตั้งมาหลอก
บ่บ่ครับ
นี่นี่นี่ครับดี
อ้าวพี่โจ
ครับเดี๋ยวจังเอาอันอันแบ่ง
เออ
มองมองเสียมพี่โจน่ะกระสุนเด้อ
เอาน้ำกันครับแบ่งเอาอันนั้นเดี๋ยวเอาไปกิน
นั่นนะ
เบิ้งเบิ้งดอกนี่เลย
มันมีกระสุนนะ
เบิ้งเบิ้ง มาโจ
นะ
มาโจมา
เท่านี้กระสุนเต็มเลย
ครับ
มาหันเบิดมาหันเบิดทั้งนั้น มาท่านได้ไปอ้อมมาท่านได้อ้อมคู่ได้ครับ
เห็นอยู่นี่ล่ะ นี่นี่
สุนเนี่ย อุ้ย
คลิปเอาเลยโจนี่ งัดตัวได้เนี่ย
ครับผม
เดี๋ยวได้อ่ะ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดพี่น้องครับ
มันกัดยาวๆครับผมพี่น้องเอ้ย ข้างข้างในเบาโจ
เบาดินฝ่าวหลายตำหัวอะล่าง
เบาโจข้างใน
ตำกกอะล่างพี่น้อง
อุ้ยคุณนะ ไปหอบคุณ
ปาดพี่น้องมีแต่ดอกงามๆครับ โอ้ยเกิดเต็มเลยครับพี่น้องครับ เก็บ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 บ้าบอย โอ้ยเป็นตะพ่อฟอนใจเนาะพี่น้องเนาะ
เด้อนางเด้อนางเด้อตึงตึง
เด้อเด้อเด้อนางเด้อตึงตึง เก็บเก็บน้องเมฆเก็บ
เออโอ้ย น้ำแทงตา เอาเอาเอา ในหัวกระสุนเมื่อกี้
นี่ไงหัวกระสุน
อ่า
รถมาแล้วรถอีกแต๊กแต๊กตุกตุกมาแล้วครับ
รถเท่าขวางทางบ่หรอ
พี่น้อง
เก็บไหมน้องเมฆ ผมผมผมจุ่มผม
มาดึงอืม
เร็วๆหน่อยน้องเมฆ
คุณน่ะ
มันจะออกได้ปะล่ะ ถ่ายรถเมล์
ได้อยู่ดอกมั้ยได้อยู่ดอก
อ่ะนี่นี่นี่
ครับผม
ครับมาต่อกัน อี พีที่สองน้ำกันมวนๆครับผมพี่น้องครับ
ข้ากันรอหาเห็ดปวกครับพอโมบอกง่ายหนึ่งเมื่อกี้นี่ครับ น้องเมฆว่าแม่นที่รัดผมไผ่นี่ ที่รัดผมไผ่ เบิ่งพี่น้อง เต็มกระตาเลยครับ อันนี้พ่อหมูเดียวได้พี่น้องแต่ว่าหันหมูใหญ่ ครับพี่น้องครับ ครับผมผลงานการเก็บเห็ดของเสาวันที่สิบห้าตุลาคมครับ
โมเดียว
หมูเดียวเต็มตาพี่น้องมึงเนี่ย ดอกงามๆพี่น้องเบิ่ง
ข้างล่างเห็นงามเนาะ
เนาะอืม
แล้วข้างบน
ผมผลงานการเก็บเห็ดนะครับ
อยู่ดงนี่ออกตีนดงเลยในกลาง
มาดินกับเบาโจไปยกปลาตั้งแต่ตีหาพุ่นครับบ่ได้ได้พ่อพ่อพ่ออูครับ
ลงเลย ตีนดง
มาบอยโทเอิ้นว่าไอ้ดินพ่อเห็ดปวกว่าสันว่า นี่ เกิดรอบนี้แห้งดอกงามพี่น้องมึงเนี่ย
ตีนดงข้างอันบ่อขยะนะบ่อทิ้งขยะนะ
นี่ ของเสาร์วันที่สิบห้าตุลาคมครับ ดอกสวยๆเลยครับ เต็มตาครับ ครับผม บ่าวดินขอบคุญขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อครับ ขอบคุณพี่น้อง ทางเพจฮอยดินถิ่นอีสานทางเฟซบุ๊กครับสาวเมฆอีสานพาเลาะบ่าว บอยแดนดินถิ่นอีสานทางเฟซบุ๊กน้ำครับให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับ มีความสุขในการชมคลิปครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย